ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ จะอยู่กันครั้งที่ห้าแล้ว สำหรับหัวข้อของครั้งนี้ก็จะเป็น Animal Drawing ก็จะคล้ายๆการ
ก็เอา
การเพ้นการ์ตูนเมื่อครั้งก่อนไป แต่ครั้งนี้เราก็จะมา
ไปเลยอ่ะสองคู่แล้วอ่ะยืนรอคนเดียวอ่ะ
วาดเป็นสัตว์นะคะ
เอา
นี้
นี่แหละ
เริ่มจากการ new ไปก่อนนะคะ
ไม่ได้ไม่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 ได้ดูเกมตามนะคือดูคือดูว่ายีนอ่ะมันมีคู่ไหนแล้วมันแล้วมันควรจะลงอะไรเขาเลยตอนแรกอะกำลังจะทิ้งหก
ก็ตั้งชื่อเป็น pig custom ก็คือ อ๋อไม่ใช่ ไม่เป็นเอ สี่แนวนอน
เห็นเห็นไอ้ยีนอ่ะมีสี่แล้วไม่มีคู่
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อันนี้ก็คือ สองร้อยสี่
กูไม่ได้แอบดูไอ้ยีนเปิดอย่างนี้มันมันเปิดไว้เทียมกับทีกูแล้วกูนั่งหน้านี้กู
โอเคแล้วก็เปิด new แบบนี้แล้วแล้วก็ ไฟล์เลือกการวาง วางลงไป
ไม่ได้ดูเปิดให้ดูเอง
หมูน้อยน่ารัก
คือกำไร
<laughs> ชอบมากตัวนี้ เปิด layer ขึ้นมาเหมือนเดิม ใช้ brush
ไม่แรก
ปรับชู
ใช่
แล้วก็วาดตามแนวคน
ตัดตัวกูเอง
วาดตามแนวคนไป
ในสอง
ถ้าเกิดมัน เรามาปรับกันที่ส่วน
น่าร้องเลยมึง
ของ layer ของรูปภาพที่เรา place ลงก็ปรับให้มัน ออกก็ได้ แต่เราปรับนี้แหละ
โอ้โห
เอาแบบนี้แหละ
มาแต่มึงเลย ขี้ก็มี
ส่วนใหญ่ เราจะชอบถนัด ระบายมากกว่า
เออเนี่ยกำลังนั่งกินขยะ
ปรับแบบให้มันเล็กลงแล้วก็กดสีแล้วก็ จิ้มไป
เฮ้ย
แล้วก็กดตรงนี้
เดี๋ยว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 
เอาอย่างน้อยกูก็เห็นเลย
ระบายลงไป ตรงนี้ก็เป็น
ดีดี
แม่งมีประโยชน์
สวยๆนะยีน
มาระบายกันต่อเลย กดดูสีแล้วก็ดึงไป
โซซี่เครียด
ถ้าตาเนี่ยก็ปรับให้มันเล็กลงนิดนึง แล้วก็ลงไปตาของเจ้าหมูน้อย กดสีแล้วก็ระบาย
นี่น็อตกวักเฮ้ยน็อตกวักเฮ้ย
มันที่สองแล้ว
อะไรก็มีสองตัว
เจ้าหมูน้อยจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอดูกัน เดี๋ยวพัดขอเปิดเพลงก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อืม โอเค ก็เดี๋ยว รู้แล้วไม่มีใครอยากมาฟังเพลงหรอก แต่ว่า ขอชิลนิดนึง
มีอันนี้ผู้หญิงเนี่ย ห้ามเสียงดังไม่เอา ไม่เอา
โอเค เอาไปมึงยิงสิแต่ให้แล้ว
ไม่หมายถึงว่าพี่มันกระจายไปอีก
ระบายลงไปเลย
เราเราไม่ใช่เลยนะ
เราจะแกล้งกูหลาย
ดูสี เอ้ย ดูสีก่อน แล้วก็ระบายสีลงไป
มีนกมีนกพักแค่นี้นะเนี่ย
เออ ตายเลย อยู่ไหนหมดวะไอ้ตัวที่กูต้องการเนี่ย
ในที่ฉัน
ว่าถือไปงานตาย
มันต่าง
กูกลัวเลย
สมุดประมาณ
เออจริงสมผลแล้วไง
เราอาจจะไม่ได้ขนตามน้องหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ปล่อยออกมาเถอะเออคุยอะไร
แต่ว่า มันก็จะพยายาม
ทำไม
ทำให้สีมันใกล้เคียงที่สุด
โอ้ยปากกาเปลือกผมร้อง
มีไฟเข้ามา ใส่ไข่ใหญ่อยู่ในมือตอนนี้ ว่าไข่ใหญ่หรือว่า พอตอนนั้นไม่
โอ้ย
ระบายสีลงไปเลย
อะไรใหญ่สุดนะ
สุดท้ายแล้วนะ
วัดวัดวัดให้ใหญ่ก็ได้
อืม
ไข่ใหญ่ก็ได้
ไอ้บอม
เอ้าปิดท้ายนะจ๊ะ
เออ
ไอเดียวมึงก็เอา
นี่ลงไปเลย
ใช่บอกเรื่องงานอยู่แม่ใหญ่
ใช่
เนี่ย โตตัวเดียวกัน
นี่เขาบอกมึง
นี่กูรอตัวนี้
อันนี้ก็
อะไรนี้ไปที่
ชึบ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 
รอใช่รอตัวนี้เหมือนกัน
ระบาย
ต้องรอตัวนี้
รอเจ
รอพี่พิง
เจกับ
บอก
เจกับเอก
ไม่หลายรอบแล้วเจ๊
อ๋อไม่จริงล่ะ
ไม่คิดเนี่ยบอกมีเจ้าของบอกว่ารอตัวหนึ่งรอตัวหนึ่ง
อ่า ตามไป
ฮะ
แล้วคนหนึ่งถือถือถือตะกอน
ระบายลงไปเลย
ถือของในมือ
ยังคะ ประมาณห้าโมงค่ะ ป้าจะเอาอะไร
อย่างที่บอกว่าพาจะชอบแนวการระบายสีมากกว่า
ต้มยำ
แล้วก็มาเกลี่ยๆให้มันเป็นรูปร่าง พันว่ามันมีสไตล์ พาจะขอทำแค่ส่วนหัวนะ อืม คงดูออกแหละว่าเป็นหมูน้อย
แต่ถ้าเป็น เจ้าเคเป็นเอกมา
ไม่ไม่เรียงเรียงเรียงตาม
น่ารัก
ห้องนั่งบอกโบราณ
ชอบชอบ
พลังแล้วก็
ข้าวหลามพนักโซแลน
ไดปกติเอ้ยหรอ
เออลืมเปลี่ยนเครื่องมือมาเป็น Mixer Brush Tool นะ
เฮ้ย ข้าวหลามตัดแล้วก็ติด ติดติดติด
แล้วก็เนี่ยระบายสีไปเลย
ได้
ต้องอยู่ใน layer ด้วยนะ
โบราณโซแลน
ดู layer ด้วย
ข้าวหลามตัดแล้วก็ติด
layer เนี่ย ไม่ใช่ layer นี้นะ layer นี้
กูลงแล้วนะ
หลังจากเราระบายสี
เย็บ เอายัง ไม่เออ
แค่แค่
ไหนไหน
การเรียนนะ
ใครพ่อตาย
มองแล้วมันไม่ได้อะไรมีอะไรมาก แล้วก็ถ้าเรา อยากดูเพิ่มเติมใน
คืออะไร
ใน YouTube ก็จะมีนะ
เอ อ มาไวไปไว
เราสามารถไปเปิด YouTube ดูได้
ไม่กินอะไรคนกินอ่ะถามคนดู
เรากินง่ายมากบทจะกินกินเลยอ่ะ
มาไวไปไว เออไม่ทันได้จั่วเลย
ถ้าเป็นถ้าถ้าสองตาแรกเองเราไม่ได้คือรู้เลยตานั้นเองเราจะไม่ได้
จริงตาต่อไปนี่ก็ถูกแล้ว เจ๊สองว่าแล้ว
ชนะตามมือ ปั๊บนั่นเอง
เร็ว
อืม
ตอนแรกก็สี่โมง ห้าโมงอันนี้ห้าโมงกว่าแล้ว
เขาแล้ว
การระบายสีมันไม่ใช่อุปสรรคอะไรมาก
แล้วตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว สวย
แล้วจะกลับบ้านได้กี่โมง
เราสามารถนำภาพ
อะไร สอง
ไปเป็นศิลปะของเรา
สองใช่ไหม
ไปเป็นผลงานของเราได้
มันจะไม่
เดี๋ยว
แม่งอย่าเพิ่งลงดิ มันไม่งง ลงมาคิดว่าตาอะไรเนี่ย
ผัดพริกแกงหมูเลย เจ้าหมูน้อย
ก็ควรลงไม่เรา
หมูน้อยน่ารัก
เอ้า
โป๊ะเด็ด
อืม
โป๊ะเด็ด
ตอนจะต่อสู้กับมังกรแน่เลยอ่ะ ไอ้อ่าวตัวอะไรนะ
ชิบ
เอาอีกไหมพี่
เอ้า เฮ้ยเขาบอกว่าหยิบให้แล้วถือว่าเอาเลย
หลังลงหนาว
ไม่มีเราเนี่ยไม่มี ยิงของสวยๆ ไป ให้กูมีความสุข วีเลย
เอาว่าเอา ต้องเรียนใช่ไหมเนี่ย
ฮะว่า
ต้องเวลาที่ไหน ต้องเวลาที่ไหนกูแบบเรียนด้วย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด โคตรเท่
เออว่ะ
เรียนมาฟัง
เรียงด้วย
อยากรวยพี่รวย ลงมาเลย
ลงแล้ว
โอเค บ่อย
ตอบไม่เป็นนะตอบ
เกลี่ยสีด้วยอย่าลืมเกลี่ยสีให้มันเท่าโอ้ย อย่าลืมเกลี่ยสีให้มันเท่ากันนะ
มีคนพอเพียง
ไปก็ไม่แตกโอ้โหผม
ชี
โอ้ย
เฮ้ย รอเลย
เนี่ยนะ
เจ้าหมูน้อย
พี่ครับพี่ พี่
มา
อุ้ยกระจอกมากเลย
จริงๆ
ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ก็งามอยู่นะ
จ้า
ยิ้มระบายตา
เกือบทิ้งเลย
ไม่มีโจ๊ก
ไอ้นี่ เกือบทิ้งคู่กูเนี่ย
กดเลือกสีแล้วก็ระบายลงไปเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบจีน
อะไรจริงไหม
โง่ ไม่มี
เออ
<laughs>
นี่แม่งก็เก็บหยิบกูตกอ่ะ
เจอไปแล้วทิ้งว่าแผน
พี่มี
ชิจ้า
นะ
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเที่ยวเราต้อง
ก็เป็นเสร็จแล้ว Little Pig
หยุด จริงหยุดก่อนอะไรวะ
กับ การทำ Animal Drawing
โอ้โทษ
ในครั้งนี้
น้องพอเพียงกับกูด้วยเหรอ
ส่วนวันนี้พัดพิกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เราไปเจอกันกับ ครั้งที่หกก็จะเป็น Effect
กูแม่งสามบาท
เออไอ้นี่
Photoshop ไป
เยี่ยสามบาท
รอติดตามชมกันด้วยนะว่ามันจะเป็นยังไง
อีแม่งเล่นกันสามบาทอ่ะ
กูรู้สึกว่าแม่งเล่นนานแม่ง
อ๋อ อย่าลืม
กูก็เสียไปไม่กี่บาทเลยเนี่ย
อันนั้นนะกดเซฟด้วยนะ
กูเสียเว้ย
ไม่กูว่ามึงเสียเยอะนะ
เป็น Pig Little
มึงควักออกมาจากกระเป๋าเพิ่ม
ใส่ Little Pig ดีกว่า
ไม่ไม่กูตอนแรกมีอยู่ประมาณไม่ถึงสิบบาทเลย
อ่าฮะ
เออกู เสียประมาณสิบบาท
Little Pig เป็นเซฟไฟล์เป็น Photoshop โอเค เราลืมใส่เครดิตเรา
กูมีเล่นช้อปปิ้งอะแลกมาคนละสี่สิบแล้ว
ใครโคตรเหี้ย
ตอนแรกกูคิดว่าจะไม่มาแต่ไม่ได้มามาดีกว่า
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวกูเอาเหรียญมาให้แลกเลยไหมร้อยหนึ่ง
ไม่เอาบุ๊กมาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
พัดพิก
กูยกกระป๋องมาเลย
กูมีเหรียญกูมีกูมีเหรียญบาทอยู่สามร้อยมีใครสนใจแลก
กระป๋องด้วย
กดเซฟเป็น
ใครมีเหรียญเยอะ
อีมิวอีมิวมีพันแปดอ่ะ
เซฟกดแล้วก็ ก็นั่นแหละ
บาทด้วยนะ
ก็กดเซฟ
เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบกูมีหมด
จะเล่นตาละสองบาทหรือเล่นตาละบาทบาทพอแล้ว
กด
บาท
พอ
เซฟเสร็จแล้ววันนี้ก็ขอจบ
เออ
เออ
เพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ
ตาละบาท
ขอบคุณมากๆค่ะ
แต่ตอนว่าเรามาคนเดียว
จะเลี้ยงเพื่ออะไรของมึง แต่เขาเร่งไม่ไปเลย
เล่นดี